กิจกรรมใหม่จาก Free Fire นะครับทุกคนกิจกรรม บูย่าห์เดย์ มาแล้วครับผม เก็บสะสมโทเค็นแรกรับของรางวัลถาวรได้แบบฟรีๆเลยนะครับ FC ทุกคนก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันด้วยนะฮะแล้วก็รายละเอียดกิจกรรมทั้งหมดจะเป็นยังไง กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแต่ก่อนอื่นเลย เราจะไปแจกเพชรฟรีๆให้สำหรับ FC ที่กดติดตามช่อง YouTube KTC GAMER หยุดช่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่กดติดตามช่อง KTC GAMER จุดที่ทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับคุณคือผู้โชคดีที่มีโอกาสได้รับเพชรฟรีๆจากร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นนะครับทุกคนเพราะว่าทุกๆการเติมเพชรเนี่ยนะฮะพี่ก็จะได้กำไรมาแล้วก็เอากำไรเนี่ยมาแจกเพชรให้กับคนดูแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากนะที่มาเติมเพชรฟรีไฟร้านลุงแว่นนะครับซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้โปรโมทหรือรีวิวร้านเติมเพชรนะเพราะว่าโดนเตือนอยู่นะครับยังไม่หายปลดแบนนะครับผมก็คือยังลงคลิปได้ปกติแหละแต่ว่ายังโดนเตือนอยู่นะครับนะถ้าเกิดว่าโดนอีกรอบนึงก็คือช่องปิวเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเว้นไว้สักพักนึงแล้วกันหรือถ้าใครสนใจเติมเพชรฟรีไฟก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับผมเป็น Facebook ร้านเติมเพชรลุงแว่นนะเอาละขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยละกันเนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตสุ่มหาผู้โชคดีเลยละกันนะจะเป็นใครที่โชคดีได้รับเพชรฟรีๆจากร้านเติมเพชรฟรีไฟ by ลุงแว่นนะครับเอาไปซื้อของในร้านค้าส่วนลดสูงสุด9เพชรนะครับทุกคนก็ยินดีด้วยละกันนะสำหรับผู้โชคดีนะฮะเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาสุ่มหาผู้โชคดีกันเลยละกันนะครับคนที่จะเป็นผู้โชคดีก็คือนี่ฮะ พี่ไม่ได้รับเพชรเลยอะไรอ่ะผมได้9เพชรแล้วนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะเติมเพชรให้แล้วจ้ากิจกรรม 23-8 ธันวาคมนะครับผมแฟชั่นนางิมาอีกแล้วเป็นตู้สุ่มรังผึ้งนะครับทุกคนแฟชั่นชุดนี้สามารถอัปเกรดได้แล้วก็ใส่ได้แค่ผู้ชายเท่านั้นนะครับคนดู1ครั้งใช้15เพชร10ครั้งฟรี1ครั้งใช้150เพชร250โทเค็นแลกฟรีถาวรนะครับแล้วก็80โทเค็นแลกฟรีท่าทางนางิถาวรไปเลยแล้วก็กิจกรรมเติมเพชรรับ20เพชรนะทุกคน23พฤศจิกายนถึง29พฤศจิกายนนะครับเติมปุ๊บรับฟรีไปเลย20เพชรนะครับผมโอ้โหก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ต้อนรับสำหรับเด็กๆน้องๆหนูที่งบน้อยนะครับไม่รู้ว่าจะเติมเพชรเท่าไหร่ไม่รู้จะเติมเพชรกี่บาทนะก็ลองมาเติมเพชรที่ร้านเติมเพชรฟรีไฟ by ลุงแว่นได้นะเติมเพียงแค่20 บาทก็ได้20เพชรนะแล้วก็ได้โบนัสมาฟรีๆด้วยนะครับทุกคนหรือรวมกันเป็นประมาณ 50-60 เพชรเลยนะครับแล้วก็ตู้ 7T การันตีถาวรเริ่มที่8เพชรเฮ้ยไม่ใช่ตู้ 8T การันตีถาวรแฟชั่น Free Fire World Series เริ่มต้นแค่7เพชรเท่านั้นนะครับผมเหมาตู้ราคา 1,572 เพชรนะครับทุกคนเผื่อใครที่สนจิตสนใจอยากจะสุ่มก็มาลองสุ่มกันดูได้หรือถ้าใครไม่รู้จะเติมเพชรร้านไหนแนะนำเติมเพชรฟรีไฟร้านลุงแว่นได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันเอาละครับผมเรามาเข้าสู่เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่าครับวันนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมทุกคนเข้าเกมมาครับแล้วก็กดรางวัล login ตรงนี้ได้เลยนะครับรับของรางวัลถาวรฟรีๆนะผมนั่นก็คือเป็นตั๋ว Lucky Royale ได้มาแบบเช่านะทุกคน3ใบแล้วก็ยังมีของรางวัลถาวรฟรีๆอยู่นั่นก็คือจะเป็นในส่วนของ skin Ice Wall แบบนี้เลยนะครับแจกฟรีถาวรเลยนะสำหรับ FC ที่อยากจะได้รับ Ice Wall ฟรีๆหรือไม่มี Ice Wall ก็สามารถเอา skin Ice Wall ตัวเนี้ยไปใช้งานกันได้นะครับทุกคนเพราะว่าเก็บสะสมคะแนนง่ายนิดเดียวในเกมลงไปเล่นทำภารกิจให้ครบแล้วก็เอาฉายาเนี่ยมาอวดเพื่อนๆแบบนี้เลยเห็นไหมฮะเวลาเข้ามาในเกมก็จะเป็นการอวดฉายาของตัวเองแบบนี้เลยนะครับโคตรเท่อะเอาง่ายๆนะอ้อแล้วก็กิจกรรมต่อมาล่าสุดเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยพี่ลืมทำคลิปลงขอโทษทีมัวแต่เล่นเกมเพลินไปหน่อยนะครับเพราะว่าฟรีไฟนี่เขาแจกของเยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ฟรีไฟบูย่าห์เดย์ครับผมแจกฟรีสำหรับแฟชั่น skin ถาวรนะนั่นก็คือ skin กระทะครับผมเริ่มวันที่22 23และ24 พฤศจิกายนนะแจกฟรี skin กระทะ Free Fire World Series 2024 นะครับเพียงแค่ลงไปเล่นเกมครบ120 นาทีใครที่ดูคลิปนี้อยู่รีบเข้าเกมไปเล่นก็ได้นะยังทันอยู่นะครับทุกคน และนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับผมก็ยังมีการแจกฟรีกล่องเลือกตัวละครถาวรแผ่นเพลงและก็บัตรสร้างห้อง 24 ชั่วโมงครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมเข้าเกมเช็คชื่อและก็ลงไปเล่นในโหมดจัดอันดับอีกเพียงแค่ลงไปเล่นเกมกับเพื่อนหรือลงไปเล่นเกมคนเดียวในโหมด rank ให้ครบ 40 เกมก็จะได้รับของรางวัลถาวรแล้วก็เช็คชื่อ login รับถาวรนะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 ธันวาคมนะแจกฟรีไปเลยของรางวัลทั้งหมดนี้ถาวรคือต้องบอกเลยว่าฟรีไฟเนี่ยแจกของเยอะมากจริงๆนะแต่เป็นของ Free Fire World Series นะในกิจกรรมของ บูย่าห์เดย์ นะฮะเพียงเข้าเกมมา login ให้ครบ 9 วันรับไปเลยเอ้ย 9 หรือ 7 วันไม่แน่ใจนะรับฟรีถาวรแล้วก็ไฮไลท์หลักในคลิปนี้ครับทุกคนมี skin คาตานะมีแฟชั่นถาวรฟรีๆกิจกรรมสะสมโทเค็นแรกคาตานะครับ 23 พฤศจิกายนถึงวันที่ 3 ธันวาคมแลกฟรีถาวรสำหรับแฟชั่นและ skin ครับหลักๆเลยก็จะมี skin คาตานะครับผมแลกฟรีถาวรแฟชั่นทรงผมแลกฟรีถาวรและก็เป็นเสื้อแลกฟรีถาวรโดยแต่ละอันเนี่ยจะใช้โทเค็นต่างกันไป skin คาตานะใช้ 25 โทเค็นส่วนแฟชั่นใช้ 12 โทเค็นนะครับอันก็คือส่วนหัวและส่วนเสื้อนั่นเองนะครับส่วนวิธีการหาโทเค็นจะหาได้ยังไงนะจะได้รับโทเค็นยังไงพี่ครับหาโทเค็นยังไงบอกผมหน่อย น้องๆมาดูตรงคำว่าภารกิจเห็นไหมเห็นคำว่าภารกิจขวามือไหมทุกคนกดเข้าไปเลยมันจะมีภารกิจขึ้นมาให้เราทำซึ่งภารกิจเนี่ยก็จะง่ายๆเลยเด็กๆน้องๆทุกคนสามารถทำได้ก็คือให้เราเนี่ยลงไปเล่นเกมครบ 90 นาทีนั่นเองนะเพียงแค่เล่นครบ 90 นาทีก็จะได้รับฟรีไปเลยสำหรับโทเค็นและ 1 วันสามารถรับโทเค็นได้สูงสุดเลย 10 โทเค็น 1 วัน 10 โทเค็น 1 วัน 10 โทเค็นวันละ 10 โทเค็นเท่านั้น เพียงแค่เล่น Free Fire เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลง rank ก็ได้หรือเล่น 4-4 หรือโหมดทั่วไปก็ได้แค่ 90 นาทีทุกคนได้โทเค็นมาวันละ 10 โทเค็นครับ เนี่ยเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าพี่ไปเล่น Free Fire จริงๆเห็นไหม แต่ว่าพี่ก็แบบว่า ไม่ค่อยได้แบบทำคลิปไงเพราะว่าช่วงนี้ติด Free Fire นะ Free Fire กิจกรรมแจกของเยอะนะเผื่อใครที่อยากเล่นเกม Free Fire ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับเก็บโทเค็นง่ายๆก็ไม่มีอะไรยากนะก็เก็บแล้วก็รับไปแลกได้เลยจบนะกิจกรรมอื่นๆถามว่ามีไหมหรอก็น่าจะมีนะแต่ก็ต้องรอติดตามรับชมเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะลงคลิปให้เป็นแบบคลิปสั้นๆใน YouTube Short ละกันนะทุกคนนะเพราะว่าบางทีมันก็มีกิจกรรมแค่กระจึงเดียวมันก็ไม่รู้จะทำคลิปยาวไปทำไมเนาะ บอกแบบว่าแบบทำคลิปยาวอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ค่อยได้ทำนะช่วงนี้ก็ติดตามพี่ได้ใน YouTube Short นะทุกคนนะกดเข้าไปที่ช่องแล้วก็เลื่อนไปดูคำว่า Short ก็ได้นะครับมันก็จะมีคลิปที่พี่ลงไว้อยู่เป็นคลิปสั้นแบบเล็กๆน้อยๆกิจกรรมแจกของอะไรก็จะมีการสรุปให้ฟังแบบเล็กๆน้อยๆไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าของแต่ละอันเนี่ยถ้าเราดูและติดตามพี่เนี่ยน้องๆก็จะสามารถเข้าใจในวิธีการได้รับเนี่ยสบายๆนะหาง่ายๆสบายๆก็เก็บครบเรียบร้อยก็มาแลกของรางวัลถาวรได้แบบนี้เลยแล้วก็ยังมีกิจกรรมตัวหนึ่งนะทุกคนเป็นกิจกรรมบูล็อกอันนี้ก็ สามารถมาเก็บโทเค็นได้นะถึง 24 พฤศจิกายนนะครับซึ่งอันนี้ <laughs> พี่ไม่ได้เล่นเลยทุกคนแรง 44 นะครับเนี่ยพี่ไม่ได้เล่นเลยนะก็ไม่เป็นไรนะครับพลาดไปใครที่ไม่ทันก็รอกิจกรรมหน้านะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire แล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ